กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายกรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความจนความยากจนแบบบูรณาการชี้เป้าชีวิตจัดทำเข็มทิศชีวิตบริหารจัดการชีวิตและดูแลชีวิต ซึ่ง ในปีนี้จังหวัดเชียงใหม่เรามีครัวเรือนเป้าหมายอยู่ทั้งหมดหกร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือน ซึ่งตกเกณฑ์ความจำเป็นพื้นฐานและก็มีอยู่สิบหกอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่วันนี้เราจะนำมาพบกับครัวเรือนยากจนซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่บ้านท่าร้องขี้ควายหมู่ที่สามตำบลสันผีเสื้อเดี๋ยวสักครู่เราไปพบกับครัวเรือนยากจนเป้าหมายครับ
แม่ก็อยู่ด้วยกันสามคนมี มีมีพ่อมีแม่แล้วก็มีหลานคนเจ้า แล้วก็ ทางศูนย์ก็เอาเม็ดเอาอย่างให้ปลูก ปลูกเลียกเกี่ยกินแล้วก็เอาขาย ก็เดี๋ยวนี้ชีวิตก็ดีขึ้นเจ้า แม่เจ้าหอนผักเจ้า เจ้าก็ปลูกผักทุกวันเจ้าปลูกกินก็เหลียอันรับไปขายเจ้า น้อมยังเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงเจ้า ทุกวันชีวิตก็ดีขึ้นเจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทันทิตาวชิราวงศ์เป็นพัฒนากรรับผิดชอบตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ ดิฉันได้ร่วมกับทีมตำบลสันผีเสื้อเข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำแก่ครัวเรือนยากจนเป้าหมายโดยการให้การสนับสนุนในเรื่องของ ส่งเสริมอาชีพเช่น ให้เมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวแก่ครัวเรือน ไปปลูกในครัวเรือนแล้วก็ส่งเสริมอาชีพกลุ่มต่างๆเช่นกลุ่มทำน้ำพริก กลุ่มเลี้ยงปลาดุก กลุ่มเลี้ยงไก่กลุ่มปลูกพืชผักสวนครัวและก็กลุ่มเลี้ยงโค ตอนนี้ก็ครัวเรือนเป้าหมายของเราก็ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็อยู่อย่างพอเพียงค่ะ
เ
ชื่อผมชื่อนายอินคำรัศมีวงศ์ อาชีพทุกทุกทุกปัจจุบันนี้ก็สานก๋วย อยู่กับบ้าน วันหนึ่งก็ได้ประมาณสิบสิบแก่น แก่นละห้าบาทประมาณห้าสิบบาท สานไปถึงวันวันวันก็เดือนหนึ่งก็ได้ขายเที่ยหนึ่งบางทีก็ไม่ได้ขาย แล้วก็ไม้ก็หายากเลย เงินเศรษฐกิจพอเพียงได้มาสองพันกลับมาซื้อมีดซื้อขวานซื้อของใช้ใช้อุปกรณ์ มาทำ จักดอกเนี่ย แล้ว <coughs> แล้วเก็บขายไม้ก็หายากเลย มีไม้ก็มีให้ฟันให้ หายากหาว่าไม้ยากบางทีก็ได้สานบางทีก็ไม่ได้สาน วันนี้นี่เป็นเดือนก็ไม่ได้สาน เพราะไม้มันหายากก็โผล่ก็ตกเลย ได้สาน ก็เลยได้เงินสู่กองทุนแม่มาก็ในวันนี้การเนี้ยเองก็ พอพอดีพอไปได้พอเศรษฐกิจพอเพียง ช่วยเหลือไปเป็นวันๆก็ ชีวิตก็ดีขึ้น
สวัสดีครับผม นายสว่างธาตุอินจันทร์ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สามบ้านท่าร้องขี้ควายตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานศูนย์เรียนรู้ชุมชน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าร้องขี้ควายแห่งนี้ ก็ได้ ทำการสำรวจ โดยให้คณะกรรมการหมู่บ้านสำรวจครัวเรือนยากจน ผลปรากฏว่าได้มีครัวเรือนที่ตกเกณฑ์แล้วก็ยากจนอยู่สองครอบครัวมี ครอบครัวของนายอินคำรัศมีวงศ์ครอบครัวของนาง บัวคำบางอิน ก็ได้นำเอา เงินของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งมีการบริจาคสมทบ การจะได้มาจากการจัดกิจกรรม ขึ้นมาเรื่อยๆก็เอามาส่งเสริม ให้สองครอบครัวนี้ครอบครัวที่หนึ่งก็คือครอบครัวของนายคำรัศมีวงศ์ก็ ให้ทุน ไปทำการจักสาน โดยให้ทุน เมื่อปีที่ผ่านมานี้ สองพัน บาท แล้วก็ครอบครัวของนางบัวคำบางอิน ก็ มีเงินให้ อีก สองพัน บาท แล้วก็ให้ทำ พืชผักสวนครัว โดยเน้น ให้ทั้งสองครอบครัวเนี่ย น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้ามาใช้ ก็ทำพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ อย่างครอบครัวของนายอินคำนี้นอกจากจะสานตะกร้าสาน เข่ง ใส่พืชผัก ก็น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจ พอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้คือรอบบ้านเนี่ยจะมีพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ ทำให้ครอบครัว อยู่ดีกินดีได้ มาถึงวันนี้สองครอบครัวนี้ พอพออยู่พอกิน
ครับ นั่นคือครัวเรือนเป้าหมายที่เราได้นำเสนอไปแล้ว เป็นครัวเรือนที่ อยู่ในโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการ การแก้ไขปัญหาความยากจนนั้น ใช่ว่าหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานใดจะแก้สำเร็จ การแก้ไขปัญหาความยากจนให้สำเร็จนั้น ยังจำเป็นที่ต้องหาอาศัยหน่วยงานทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมดำเนินการ ขอบคุณทางทีมงานตำบลสันผีเสื้อ และหน่วยงานราชการอื่น ๆ ที่เข้าร่วมโครงการเอกฉัตร ถ่ายภาพกลุ่มงานสารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่รายงาน
ห้าสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน อุทิศตนพัฒนาคน สร้างชุมชนอย่างยั่งยืน ร่วมมือกันกลมเกลียวพัฒนาทุกภาคพื้น เพื่อชุมชนคนไทยได้ยัดยืน ได้กินอิ่มหลับตื่นอย่างสุขใจ สร้างไว้ให้ไทย ห้าสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน